ครับคลิปนี้ก็จะพาไปกินกาแฟโบราณนะครับ ณ หมู่บ้านท่าปาบ ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และผมก็ได้นั่งรถสามล้อพ่วง ซึ่งมีหลานเป็นพลขับให้นะครับ หลานคนนี้ก็ยวนนะครับ ชื่อยวน ผมขับสามล้อพ่วงไม่เป็นนะครับ เลยต้อง รบกวนหลาน ช่วยขับไปให้ ผมเดินทางช่วงบ่ายเลยครับ นั่งรถไปก็กินลมชมวิวตลอดทางครับ ลมพัดเย็นดีเหมือนกันครับจากมดตะนอยมาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ ร้านกาแฟโบราณร้านนี้ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อ และเป็นร้านกาแฟดั้งเดิมซึ่งเปิดมานานหลายปีแล้วครับ เป็นที่รู้จักของคนท้องถิ่นที่นี่เป็นอย่างดีทีเดียว ชื่อร้านโกปี้โบราณบังรันครับ ร้านบังรันเปิดตั้งแต่เช้ามืดครับ บริการถึงค่ำ เป็นร้านอาหารเช้าสำหรับชุมชนและคนผ่านทาง เป็นร้านกาแฟของชาวบ้าน และที่นี่ก็คั่วกาแฟ ขายเองนะครับ และมีเหนียวปิ้งหรือข้าวเหนียวปิ้ง ที่อร่อยเลยทีเดียว ถึงนะครับ ทักทายกันตามวัฒนธรรมอิสลามนะครับ และบังรันก็ต้อนรับด้วยชาเย็นชงแบบโบราณ รสชาติอร่อยสุดๆครับ ดับกระหายดีทีเดียว นี่แหละครับ เหนียวปิ้งที่ได้บอกไว้ คือข้าวเหนียวมูนและเอามาห่อด้วยใบตอง และก็เอาไปปิ้งอีกที ซึ่งกลิ่นจะหอมมากๆ และอร่อยด้วยครับ พูดถึงแล้วก็ขอเท้าความเรื่องเหนียวปิ้งที่ร้านบังรันนะครับ สมัยเมื่อหลายปีที่แล้ว ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้งครับ หรือเกินก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมได้ไปเที่ยวมดตะนอยและได้กินเหนียวปิ้ง สูตรนี้ที่มดตะนอยซึ่งต้นตำรับก็มาจากมดตะนอยนะครับ เมื่อก่อนแม่ของแฟนบังรันได้ทำและขายที่มดตะนอยนะครับ ซึ่งบ้านของท่านก็อยู่ที่นั่น และผู้สืบทอดการทำเหนียวปิ้งสูตรที่อร่อย นี้นะครับ คือเมียบังรันนั่นเอง วันนี้เลยตามมากินถึงบ้าน เสียเลย ผมนั่งที่นี่ได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ต้องไปต่อแล้วครับ และจุดหมายต่อไปคือร้านติ่มซำบางเดน ตั้งอยู่ในตลาดกันตัง เป็นร้านติ่มซำที่กินขึ้นชื่อทีเดียวครับในตลาดกันตัง และติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ